มาครับเพื่อนๆครับมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังจริงๆเรื่องนี้ ไม่อยากจะมาเล่าเลยจริงๆโดยโดยใจจริงๆอ่ะแต่ว่ามันได้รับผลกระทบแน่ๆถ้าบังเอิญว่าคือค่าไฟอ่ะครับถ้าเราดูข่าวตอนนี้สองสามวันที่ผ่านมาก็คือมีข่าวว่าค่าไฟจ่อขึ้นนะครับงวด เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดเนี่ยครับจะจ่อขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากเดิมที่เราจ่ายอยู่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทนะครับก็จะขยับเป็นค่าไฟสูงสุดก็น่าจะประมาณ หกจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับก็คือจะกระโดดขึ้นเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ค่อนข้างจะสูงมากสมมติถ้าเราจ่ายหนึ่งร้อยบาทนะครับเดือนหนึ่งเราจ่ายหนึ่งร้อยบาทต่อไปเดือนต่อไปเนี่ยครับถ้ามันขยับเป็น หกจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเราต้องจ่ายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับถือว่าเยอะมาก นะครับจริงๆอ่ะถ้าเราดูนะครับคือที่ก็มันมาจากสามปัจจัยหลักๆอยู่ว่าทำไมค่าไฟต้องปรับสูงขึ้นนะครับก็คือหนึ่งก็บอกว่าค่าเงินบาทนะครับมันอ่อนต่อเนื่องจริงๆไม่น่าจะเกี่ยวกับชาวบ้านอย่างพวกเราเลยนะครับแล้วก็บอกสองเขาบอกว่าราคาน้ำมันตลาดโลกนะครับก็ นะครับก็มีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับชาวบ้านอย่างเราเหมือนกันนะครับก็สามก็บอกโรงไฟฟ้า ผลิตไฟได้ลดลงนะครับ รวมถึงต้องไปจ่ายหนี้ให้กับฝ่ายผลิตนะครับในส่วนตรงนี้ อันนี้เป็นนโยบายที่ คนที่เราเลือกเข้าไปนะครับ คือจริงๆแล้วชาวบ้านค่อนข้างจะได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับชาวบ้านแล้วก็เกือบทุกคนนะครับทุกคนได้รับผลกระทบแน่ๆคือจริงๆตามนโยบายที่ก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลบอกว่าคือมีนโยบายจะลดค่าไฟนะครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน ก็สุดท้ายมันก็ ต้านไอ้ต้านทานกระแสไม่ไหวก็คือมีการปรับค่าไฟขึ้นสูงขึ้นตามที่เป็นข่าวตามมานะครับทีนี้ ก็ต้องไปดูนะครับว่านโยบายที่เขาจะปรับขึ้นเนี่ยเขาจะปรับขึ้นยังไงเขาบอกว่า เขาจะหารือแล้วก็ประชุมกันก่อนนะครับและก่อนที่จะประกาศว่าจะมีการ ปรับค่าไฟขึ้นในเรทไหนแต่แน่ๆก็คือชาวบ้านได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับเขาจะไปหารือกันประมาณวันที่สิบสองนะครับถึงวันที่ยี่สิบหกเดือนกรกฎาคมนี้ครับซึ่งได้ข้อสรุปยังไงเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะประกาศออกมา ให้พวกเราเนี่ยครับได้รับทราบกันอีกทีนึงนะครับซึ่งตามที่ทราบอยู่นะครับเขาก็จะขอรับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับจะมีทั้งหมดสามแนวทางนะครับสามแนวทางก็คืออย่างแรกก็คือจ่ายคืนคปภ.นะครับก็คือทั้งหมดนะครับเดือนมกราคมเนี่ยครับ ก็จะปรับค่าไฟขึ้นเป็น หกจุดศูนย์หนึ่ง บาทหรือว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสมมติว่าเราจ่ายเดือนละร้อยนะครับที่ผ่านมาเราจ่ายเดือนละร้อยแต่ว่าเดือนถัดไปเราต้องจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับถ้าเราจ่ายเดือนละพันเราก็ต้องจ่ายเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทถือว่าขึ้นเยอะมาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็บอกส่วนที่สองนะครับในแนวคิดที่สองก็คือแบ่งคืนคปภ.นะครับก็คือจ่ายค่างวดนะครับ จ่ายค่างวดก็คือ สี่จุดเก้าสอง บาท นั่นหมายความว่าค่าไฟจะขยับเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่เราจ่าย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะขยับเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด บาท ก็ถือว่ายังแพงอยู่ดีนะครับ ทั้งค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันก็ขยับขึ้นสูงเหมือนกัน ตอนนี้นะครับ น่าห่วงมากเลย สำหรับชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเรา ส่วนนโยบายที่สามนะครับ ก็บอกว่า ก็จะมีการจ่ายค่าไฟนะครับ จากขยับค่าไฟนะครับ จาก สี่จุดหนึ่งแปด เป็น สี่จุดหกห้า ก็คือเพิ่มเป็นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย ต่อไปเราก็จะจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นั่นหมายความว่าค่าไฟต่อไปเนี้ยครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ จะไม่มีทางค่าไฟเราจ่ายได้ลดลง เพราะฉะนั้นชาวบ้านอย่างพวกเราก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ หาเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าเงินหาเงินเพิ่มขึ้นต้องจ่ายค่าพวกนี้มากขึ้น นะครับสำหรับคนที่ลำบากหน่อยก็ต่อไปก็คงไม่ต้องใช้ไฟกันแล้วครับ ไม่ต้องใช้ค่าไฟเพราะว่าค่าไฟมันค่อนข้างจะสูงขึ้นจริงๆนะครับ ทีนี้ต้องไปฟังนโยบายของรัฐบาลที่จะประกาศออกมานะครับว่าเขาจะเลือกนโยบายแบบไหนสามอย่างนี้นะครับ ก็คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องไปฟังดูกันนะครับซึ่งแน่ๆชาวบ้านอย่างพวกเราก็ได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะครับ ว่าเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ฟังกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ